بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ولو كره الكافرون. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد: وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العلي العظيم. ขอชุกรขอ รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรง ยิ่ง ใน พระมหากรุณาธิคุณพระองค์นั้นทรง ประทานความเมตตาแก่บ่าว แก่ปวงบ่าวของพระองค์ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งปวงบ่าวผู้ที่ มีความรักต่อพระองค์ปวงบ่าวที่พยายาม สนองตอบคำสั่งต่างๆของพระองค์และพยายามทำตัวให้ใกล้ชิดพระองค์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยอมรับการงาน ของพวกเราและทำให้พวกเรานั้นได้เป็นปวงบ่าวผู้ใกล้ชิดพระองค์ด้วยเถิดอินชาอัลลอฮ์ ในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็น เรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับไม่ได้ ไม่ได้บ่งบอกว่าตัวนี้จะเป็นภาระหน้าที่ของทุกคนนะครับแต่ ที่มานำเสนอเรื่องราวตรงนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าอิสลามของพวกเรานั้น นะครับ รวมไปถึงวิธีในการที่พวกเราจะทำการเผยแพร่ทำการพูดคุยในเรื่องราวของสัจธรรม นะครับพูดคุยเรื่องราวในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ อาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับแต่มารยาทนะครับที่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับได้เจาะจงแล้วก็บอกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเอาไว้ด้วยกันสิบขั้นตอนในเรื่องของจริยธรรมในสิ่งที่พึงปฏิบัติต่อผู้ที่ขัดแย้งหรือต่อต้านกับเขานะครับอยู่ในสุเราะห์ อันนะนะครับโองการที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เราจะเห็นได้ว่า นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูบทสรุปนะครับภายหลังจากที่เรากล่าวเรื่องราวนี้ทั้งหมดได้ว่าจริงๆแล้ว ศาสนาอิสลามมิได้มา มิได้มาเพื่อทำให้เกิดความขัดแย้ง แล้วก็เกิดความรุนแรงเกิดความเกลียดชังกันเลยแม้แต่นิดเดียวขนาดว่า เมื่อเกิดการพูดจาแล้วเกิดการโต้แย้งมีการขัดแย้งกัน นะครับมารยาทที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ระบุไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น แยบยลนะครับแล้วก็ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีไม่มีข้อบกพร่องในเรื่องราวที่ทำให้เกิดนะครับให้เกิดการขัดแย้งหรือเกิดการเป็นศัตรูกันได้เลยนะครับที่มาจากฝั่งของอิสลามฝั่งของมุสลิมนะครับ ในส่วนนี้นะครับยาวๆนะครับผมอนุญาต เราได้รับบรรยากาศร่วมกันนะขออนุญาตอ่านยาวๆให้จบอันหนึ่งแล้วก็จะแยกแยกเป็นข้อๆให้นะครับ อุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮะซะนะฮ์วะจาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซันอินนะร็อบบะกะฮุวะอะลัมุบิมันฎัลละอันซะบีลิฮ์วะฮุวะอะลัมุบิลมุฮตะดีนวะอินอากับตุมฟะอากิบูบิมิสลิมาอูกิบตุมบิ วะละอินศอบรตุมละฮุวะค็อยรุลลิศศอบิรีน วัศบิรวะมาศอบรุกะอิลลาบิลลาห์ วะลาตะฮซันอะลัยฮิมวะลาตะกุฟีฎอยกิมมิมมายัมกุรูนอินนัลลอฮะมะอัลลซีนะตะกอวัลลซีนะฮุมมุฮซินีนนะครับเป็น สี่อายะห์สุดท้ายนะครับของซูเราะห์อันนะห์นะครับ ผมบอกเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะครับว่านะครับในส่วนแรกเลยนะครับถ้าหากว่าพวกเรา ต้องการจะพูดคุยนะครับต้องการจะตับลีก็ได้ง่ายต้องการจะนำเสนอแนวความคิดของอิสลามนะครับถ้าพวกเราเริ่มเรียนแล้วมีความรู้และเริ่มที่จะเข้าใจดีในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละราวถึงแม้จะน้อยนิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะถ่ายทอดมันไปสู่บุคคลอื่นนะครับเราจะมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับดูนะครับดูมารยาทที่ดี ในส่วนที่หนึ่งนะครับอุดูอิลาซะบีลร็อบบิกะบิลฮิกมะห์ นะครับจงเชิญชวนเรียกร้องเชิญชวนสู่อัลลอฮ์นะครับด้วยกับนะครับ ฟีซะบีลีในหนทางของพระผู้อภิบาลของเจ้าของหนทางของอัลลอฮ์ด้วยแนวทางของวิทยาปัญญา นะครับอัลฮิกมะห์ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วฮิกมะห์ตัวนี้เริ่มต้นจากด้วยกับพื้นฐานของเหตุและผล ฮิกมะห์หมายถึงอะไรหมายถึงวิทยาปัญญาที่ซึ่ง สามารถที่จะใช้สติปัญญานะครับและค้นหาความจริงของมันได้นะครับอย่างเช่น กุรอานในหลายๆในหลายๆบทในหลายๆตอนนะครับทำให้เป็นตัวอย่างไว้แล้วนะครับ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลมิใช่คุยด้วยอะไรครับด้วยกับอารมณ์ไม่ใช่คุยเพื่อด้วยกับการเอาชนะไม่ได้คุยด้วยกับ เพราะว่าเรานั้นถูกต้องอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ถูกต้องแล้วคนคนนั้นจะต้อง ต้องเป็นอย่างที่เราต้องการไม่ใช่นะครับแต่ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยเหตุด้วยผลตรงนี้ก็ต้องดูต้องใช้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับอีกหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่าง อยู่ดีๆเนี่ยนะครับอยู่ดีๆเราจะไปเตือนคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่มุสลิมบอกว่า ดูนะครับเรื่องราวเป็นเรื่องดีเรื่องถูกต้องเช่นเตือนเรื่องของนามาส ทำไมเรามาละหมาดเถอะ การชักชักชวนกันให้มานามาสเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าถ้าตักเตือนด้วยกับผิดคนล่ะหรือผิดขั้นตอนล่ะอย่างเช่นคนคนนั้นยังไม่รู้เรื่องอิสลามเลย ก็ทำไมไม่ละหมาดล่ะ ยังไม่ได้เป็นมุสลิมเลยทำไมไม่ละหมาดล่ะ ถามว่าการเตือนอย่างนั้นถูกต้องไหมครับผิดอย่างร้ายแรงเลย เพราะเรื่องแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนก็คือเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกไหมครับก่อนที่จะมาละหมาด นั้นเรื่องราวประเภทอย่างเงี้ยมีอีกเยอะนะครับคือเอาเรื่องที่สองเรื่องที่สิบนะครับมาคุยกันมาตักเตือนกันก่อนเรื่องที่หนึ่งที่สอง นะครับหรือเรื่องของเวลาและสถานที่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นด้วยเหตุด้วยผลในที่นี้รวมเรื่องราวทั้งนี้ทั้งหมด นะครับเรื่องราวของเนื้อเรื่องที่ต้องเป็นเหตุเป็นผลเรื่องราวของกาลและเทศะก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็ก็ฝากเอาไว้แต่เรื่องนี้เป็นการคุยครั้งแรกของพวกเรานะครับเราในครั้งต่อไปเราจะลงรายละเอียดเป็นเรื่องๆไปนะครับเป็นเรื่องๆไปอินชาอัลลอฮ์ ในส่วนที่สองนะครับอายะต่อมา วัลเมาอิซอติลฮัสนะห์นะครับ เชิญชวนสู่อัลลอฮ์ด้วยกับคำกล่าวตักเตือนที่ดีงาม คำพูดที่ดีงามเป็นไงครับ คำพูดที่ดีงามในทัศนะของของมนุษย์เนี่ย นะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือมันตรงกันข้ามกับคำพูดที่หยาบกระด้าง มันตรงกันข้ามกับคำพูดที่ไม่ให้เกียรติ เราจะสังเกตได้ว่า เราเห็นรายการวิทยุโทรทัศน์ก็ตามเราเห็นในในหลายๆงานที่เขาจัดแล้วก็มีการพูดเรื่องราวของศาสนากลับกลายเป็นว่ามี มีการกันแนะกันแหนมีการเขาเรียกอะไร มีการดูถูกเหยียดหยามกันบนเวทีอะไรประเภทนี้หรือในรายการทีวีอย่างนี้นะครับหรือว่าพูดพูดจาที่ใช้ใช้คำศัพท์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในสื่อของอินเทอร์เน็ตนะพูดใช้คำพูดที่ที่หยาบกระด้างมากๆบางทีน่าเกลียด จะพูดว่ามุสลิมเขาพูดกันอย่างนั้นเหรอมัน มันแทบจะรับกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในกุรอานบอกไว้ครับมิน วัลมาอิฎอติลฮัสนะด้วยกับคำตักเตือนที่เป็นฮัสนะที่ดีงาม ที่ไพเราะ นะที่มันน่าฟัง พูดแล้วมันน่าฟัง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็คือมันจะเกิด มันจะเกิดศัตรูได้ไหมล่ะถ้าทำให้มันดีๆตามขั้นตอนที่กุรอานบอกมีเหตุมีผลถูกต้องตามกาลเทศะแล้วก็ใช้คำพูดที่ดีงาม มันจะสร้างศัตรูได้ไหม เราลองนึกภาพของนบีวาดภาพของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพวกเรา ในการที่ท่านเผยแพร่อิสลามเนี่ย เห็นไหมครับ แต่ถามว่ามีคนที่จะไม่เอาเราไหมมันก็มีนะครับหลายๆหลายๆคนก็ยังไม่ยอมรับสัจธรรมขั้นตอนต่อไปอ่ะ มีไหม ในอายะทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นสิบขั้นตอนนะนี่เพิ่งขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามนะครับดูในอายะต่อไป วะจาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซัน วะจาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซัน และก็โต้การโต้แย้งการถกเถียงกับฝ่ายที่ขัดแย้งกับเจ้าคือถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ยอมรับกันนะครับก็มีการโต้แย้งกันมีขัดการขัดแย้งกันก็จงใช้ มูจาดะละแบบอาซานแบบไหนมันคืออะไรเหรอครับ ในเรา ในเรื่องราวของคำพูดเบื้องต้นในที่นี้คงจะพูดได้ไม่เยอะนะครับเพราะเวลาเรามีไม่พอนะครับแต่ขอเปรียบเทียบอย่างนี้กันนะครับว่าการใช้วิธีของการใช้เหตุและผลเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน มันต้องบอกเหตุผลทีละข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ นะครับเราสังเกตได้นะครับในรัฐสภาหรือในในเรื่องของทนายความนะครับที่ว่าความกันในในศาลเนี่ยนะครับหรือเรื่องราวที่นักการเมืองมาหาเสียงนะครับเราจะเห็นได้ว่า เขาพูดไม่ค่อยหมดหรอกพูดเหตุผลแต่ละเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยไม่ค่อยหมดเขาจะตัดเหตุผลกลางๆทิ้งแล้วก็รวบรัดด้วยใช้ความรวดเร็ว นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น นายอับดุลมาลิก นะครับเป็นคนอยู่ในกทม นะครับ มีนามสกุลว่าอาเมน ครอบครัวของอาเมนนั้น เป็นคนดี เพราะฉะนั้น การเลือกผู้ว่ากทมจะต้องเป็นคนดีดังนั้นเลือกนายอับดุลมาลิก เป็นผู้ว่ากทม เป็นไงครับ สมองจะบอกว่ากากบาทถูกอะใช้ได้ถูกต้อง มันจะเราจะได้คนดีชื่ออับดุลมาลิก แต่เรามาดูก่อนนะครับ ในครอบครัวของอับดุลมาลิกทุกคนหรือเปล่าที่เป็นคนดี คนดีในที่นี้หมายถึงทุกๆการกระทำดีหรือเปล่า มีเรื่องความซื่อสัตย์อยู่หรือเปล่าไม่ได้กล่าวถึงเห็นไหมครับเรื่องของรายละเอียดหลายเรื่องไม่ได้กล่าวถึงเลยแต่สมองของคนเป็นไงครับ สมองของคนกากบาทถูกไปแล้ว เพราะอะไรครับความรวดเร็วในการทิ้งขั้นตอนในการใช้เหตุใช้ผลไป แต่อัลกุรอานนั้นอนุญาตให้ใช้ได้ในการ มุจาดะละตรงนี้นะครับในการใช้เหตุผลแบบแบบขาดขาดตอนตอนได้แต่ด้วยกับประสงค์ดีเท่านั้น ประสงค์ก็คือว่าสุดท้ายต้องได้สิ่งที่เป็นสัจธรรมเอาไปให้เขาไม่ใช่ เอาสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่สัจธรรมนั้นไปใส่ไว้เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง จะเห็นได้ว่าประชาชนนะครับจำนวนมากถูกหลอกด้วยกับคำพูดห้วนๆแบบนี้ครับเขาเรียกว่าวิธีการใช้เหตุผลแบบขาดขาดตอนตอนเสร็จแล้วก็ไปสรุปว่าต้องเป็นอย่างนั้นหรือต้องเป็นอย่างนี้มีเกิดขึ้นตามหน้าหนังสือพิมพ์เยอะแยะเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียน เรียนวิชา เรื่องราวของหลักการใช้สติปัญญาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะจับได้เลยว่าตอนนี้กำลังถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอกนะครับ นั้นกุรอานบอกว่าใช้งานได้แต่ต้องมีเป้าหมายที่ถูกต้องและคำตอบนั้นสุดท้ายต้องเป็นคำตอบที่เป็นสัจธรรมมีเหตุและผลนะครับถ้ามาเกิดการตรวจสอบแล้ว นะครับสิ่งที่เราเผยแพร่สิ่งที่เราเอาไปบอกเขานั้นต้องสามารถยืนยันพิสูจน์ได้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ไม่ใช่ด้วยกับผลประโยชน์ส่วนตนนะครับ มาดูข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ต่อ ก็บอกว่าวะอินอาปบตุมฟากิบูบิมิสลีมาอูกิบตุมบิ นะครับ ทั้งสามข้อแล้วมาถึงสามข้อนะครับจบกันในการใช้จิดาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ผลยังมีการขัดแย้งกันอยู่แล้วก็ยังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในบางครั้งอาจจะถึงขั้น เกิดอันตรายขึ้นได้หรือใช้แรงใช้กำลังกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียหายทั้งด้าน ทรัพย์สินหรือร่างกายก็ตามนะครับก็ อนุญาตให้ตอบโต้ได้ให้ลงโทษได้แต่ต้องเท่าเทียมกัน เท่าเท่ากัน โอ้ แรงนะเนี่ยตอบถ้าตอบโต้อย่างนี้ก็โอกาสที่จะเกิดอะไรครับสามารถหยุดอาจจะหยุดได้หรือไม่ก็ลำลามออกไปได้ต่อต่อเนื่องขึ้นไปอีกนะครับถ้าไม่ควบคุมอารมณ์แต่กุรอานบอกไม่ใช่แค่นั้นใจเย็นๆตรงนั้นอนุญาตได้ นะครับอนุญาตได้แต่นะครับสิ่งที่ดีกว่ามีไหมมีกว่าบอกว่าอย่างนี้ครับ วะละอินซอบารตุมละฮุวะค็อยรุลิศซอบิรีน และถ้าหากเจ้านั้นอดมีความอดทนแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ที่อดทนทั้งหลายนะครับ คือว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่ยังขัดแย้งแล้วก็ยังก่อความรุนแรงเกิดขึ้นนั้น อดทนได้ไหม คือถ้าถ้าเราหลุดแล้วคือหลุดก็จบกันแค่ขั้นตอนนี้ก็คงจะไม่ได้พูดกันอีกแล้ว นะครับแต่ถ้าเจ้าอดทนมันยังต่อได้อีก อดทนต่อนะครับแล้วก็ให้อภัยซะนะครับแล้วก็ สร้างสิ่งที่ดีๆในขั้นตอนต่อไปนะครับ มาดูข้อที่หกนะครับดูข้อที่หกขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ วัสบิรวะมาซอบรุกะอิลลาบิลลาห์เพราะฉะนั้นการให้อภัยโทษการยกโทษนะครับ และการอดทนต่างๆเหล่านั้นที่เราทำในข้อห้าเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีผลตอบแทนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่อดทนต่อ ต่ออีกฝั่งหนึ่งที่ที่กำลังกำลังไม่ลงรอยกับเราอยู่เนี่ยนะครับ ถามว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนอะไรในการอดทนนั้นๆเนี่ยความอดทนไปไม่ถึงไหนหรอก อัลลอฮ์ก็บอกว่าวัสบิรจงอดทนเถิดวะมาซอบรุกะอิลลาบิลลาห์เพราะการอดทนของท่านนั้นมีผลทำให้พวกท่านนั้นสามารถเคลื่อนตัวเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนอื่นเขาทำไม่ได้ หลายๆคนยังทำไม่ได้แต่ท่านพวกท่านกำลังจะทำได้ถ้าผ่านพ้นข้อนี้ไปได้นะครับ วะลาตะซันอะลัยฮิมข้อที่เจ็ด ก็นำบอกต่อบอกว่ามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ความอุตสาหะพยายามที่มาตั้งแต่ข้อแรกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ที่พยายามที่จะคุยกับเขานะครับ มันก็เกิดการท้อแท้ได้เวลาตะซันก็คืออย่าได้ระทมทุกข์ไปเลยอย่าได้ท้อแท้นะครับ เรื่องในเรื่องของพวกเขานะครับจงอดทนอุตสาหะพยายามต่อนะครับทำดีต่อไปนะครับจนกระทั่งมาถึงข้อที่แปดวะลาตะกุฟีฆอยกินมิมมายัมกุรูนนะครับด้วยลักษณะเหล่านี้นะครับยังเป็นสิ่งที่ ทำให้มีผู้ที่ยังดื้อรั้นอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดเนี่ย นะ เราก็เลยต้องอะไรครับวะลาตะกุฟีฆอยกินมิมมายัมกุรูนและเจ้าอย่าได้คับใจจากสิ่งที่พวกเขาได้วางอุบาย มันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เขาไม่ยอมรับเหตุและผลอย่างเดียวแต่พวกเขายังมีวางแผนวางกลอุบายที่จะทำร้ายเราด้วยในสมัยนบีเห็นได้ชัดนะครับ วางแผนวางกลอุบายทำร้ายได้อีกแต่เราอย่าไปนั่นอย่าไปกลัวอย่าไปนั่นอย่าไปอย่าไปสนใจอะไรมากทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับทำหน้าที่ของเราต่อไป ในข้อที่เก้ากับข้อที่สิบเนี่ยนะครับเป็นการบ่งชี้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราผ่านขั้นตอนมาถึงขั้นที่แปดเนี่ย จะทำให้เราเป็นผู้ที่ได้ มีตำแหน่งกับเขา ถ้าทำได้นะครับถ้าเราหลุดไปข้อที่หนึ่งข้อที่สองไม่ทำตามข้อที่สามข้อที่สี่หลุดไปแล้วเนี่ยมันก็จบนะครับตัวใครตัวมันนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถทำต่อ ได้นะครับจนกระทั่งถึงข้อที่แปดแล้ว ข้อที่เก้าที่สิบกำลังบ่งบอกถึงตำแหน่งของพวกเรา อินนัลลอฮะมะอัลลซีนัตตะกอ นะครับแท้จริงแล้วอัลลอฮ์อยู่กับผู้ที่มีตักวาตักวาหมายถึงอะไรครับเราเราพูดกันอยู่ในทุกๆสัปดาห์นะครับผู้ที่มีตักวานั้นคือผู้ที่รู้ผิดรู้ชอบในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แสดงว่าที่เขาทำมาทั้งหมดนะครับอดทนอะไรต่ออะไรมาไม่ท้อไม่ถอยแล้วก็ยังทำเดินหน้าต่อไปนะครับก็เพราะว่าเขาอะไรครับเขามองจากทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์พึงพอใจเขาเขาก็ยังทำหน้าที่และยืนหยัดอยู่ยังอดทนยังให้อภัยอยู่นะครับ ในข้อที่สิบนะครับว่าลาดีนะฮุมมุฮซินีน และบรรดาพวกเขาเหล่านั้นนั้นพวกเขาเป็นผู้ที่กระทำดีทั้งหลาย นะครับ นะมีตำแหน่งสองตำแหน่งด้วยกันเป็นหนึ่งเขามีตักวาเป็นผู้ที่มีตักวานี่ก็เยี่ยมยอดอยู่แล้วแล้วพวกเขายังเป็นมุฮซินีนอีกเป็นกลุ่มชนที่กระทำสิ่งที่ดีงาม นะครับทำจนกระทั่งสุดท้ายในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็รับตำแหน่งอันดีงามต่างๆเหล่านี้ไปก็ลองดูนะครับว่าถ้าในโอกาสที่พวกเรา เรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วเราก็กระทำได้แล้วนะครับเราอยากจะ ถ่ายทอดสิ่งที่ที่พวกเราเห็นว่ามันดีมันงามเนี่ยนะครับไปสู่ผู้อื่นนะครับ นะครับแล้วแน่นอน คงจะไม่มีทุกคนหรอกที่เราพูดคุยด้วยแล้วก็เขายอมตามเชื่อตามเรา นะครับเพราะหลายอีกหลายๆคนเขาอาจจะต่อต้านเราอีกหลายๆคนเขาอาจจะไม่ไม่ลงด้วยกับเหตุผลของเรานะครับแต่อัลกุรอานนั้นมีขั้นตอนต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับในอนาคตพวกเรานะครับได้เรียนรู้นะก้าวถึงในขั้นของผู้ที่จะเป็นผู้ที่ตับลีกศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ต้องพึงระวังกฎต่างๆนะกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เอาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็อิสลามของพวกเรานั้นก็จะกระจัดกระจายนะครับแล้วก็ไปอยู่ในในมุมต่างๆของโลกด้วยกับสัจธรรมอันดีงามต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า จาก ข้อต่างๆถึงสิบข้อต่างๆที่ได้กล่าวมานี้นะ เป็นไปไม่ได้เลยที่สังคมเราจะแตกแยก สังคมเราจะมี ข้อขัดแย้งถึงขั้นสร้างศัตรูซึ่งกันและกัน เป็นไปได้ยากมาก แต่ที่มันเป็นไปแล้วณปัจจุบันที่เราเห็นก็เพราะว่าเราไม่รักษา เราไม่รอยะเราไม่ไม่ ไม่พยายามที่จะทำให้มันอยู่ในกรอบของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกเอาไว้อันนี้ยังไม่ได้บอกถึงหะดีษของท่านนบีเลยนะครับนี่กุรอานล้วนๆนะครับกุรอานล้วนๆเลยในอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดในซูเราะห์อันนะนะครับพี่น้องลองไปเปิดแล้วทบทวนดูนะครับ ก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทาน ฮิดายะห์ทางนำให้กับพวกเรานะครับทำให้พวกเรานั้นได้เข้าใจนะครับอิสลามอิสลามที่ซึ่งเป็นอิสลามที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำไว้เป็นแบบอย่างพวกเราจริงๆนะครับแล้วพวกเราก็รักอิสลามในแบบของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมของเราจริงๆด้วยเช่นกันนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอาศรอินนัลอินซานะลาฟีคุศรอิลลัลลซีนาอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮักวะตะวาศอบิศศอบร
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وصفينا وزولنا مولانا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين أما بعد นะครับในคุตบะห์ที่สองนะครับหะดีษสั้นๆนะครับ หะดีษสั้นๆของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สอนให้กับซอฮาบะห์ชั้นผู้ใหญ่อย่างเช่นท่านอบูซัรกอฟฟารีนะครับ ซึ่งกินใจแล้วก็มีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญามากมาย นะครับให้เรานำไปขบคิดนะครับที่บ้านเป็นการบ้านของพวกเราตลอดชีวิตได้ก็ว่าได้นะครับกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ยาอะบาซารอกอะตานีมุกตาดิสมุกตซิดะตานีฟีตะฟักกุรินค็อยรุนมินกิยามิไลละตินวัลกัลบุซาฮินนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมได้กล่าวนี้ว่าโอ้อบูซัรเอ๋ย การละหมาดสองรอกอะตแค่สองรอกอะต แต่เป็นละหมาดสองรอกอะตที่ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกับ พลังของความคิด ความของความคิดนี้ไม่ใช่หมายถึงความคิดที่มันฟุ้งซ่านกระจัดกระจายไปจากไหนตอนไหนไม่ใช่เป็นตะฟักกุริลลาห์เป็นการการคิด นะครับของในใน ค้นคิดหรือการคิดหรือการพิจารณาในเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เต็มไปด้วยนะครับการก้าวหน้าความก้าวหน้าในความคิดของพวกเราในการที่พวกเรานั้นสามารถคิดในเรื่องราวต่างๆนานานะครับในเรื่องของละหมาดของพวกเราในการอิบาดะห์ของพวกเราให้ทำให้พวกเรานั้นสามารถอยู่ต่อเนื่องกันในช่วงในช่วงระยะเวลาของของการทำอิบาดะห์สองรอกอานั้นอยู่ในขอบเขตของการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะสองรอกอาสองรอกนั้นเนี่ยนะครับดีกว่า การละหมาดตอนกลางคืนนะจุด ที่ซึ่งหัวใจของพวกเขานั้น เมินเฉยหัวใจของพวกเขานั้นมันไม่มีอะไรเลยมันกระจัดกระจายคิดถึงแต่เรื่องของดุนยาคิดถึงแต่เรื่องของ ของเรื่องราวที่ที่มันสัพเพเหระและก็ไร้สาระไร้ประโยชน์ละหมาดก็จริงตัวละหมาดนะครับสาอดหลับอดนอนถามว่าได้ผลบุญไหมได้ครับทำไมจะไม่ได้ล่ะ อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาละหมาดตอนกลางคืนตะฮัจญุดตอนกลางคืนได้ใช่ไหมไม่ได้
อืม
แต่ว่าอะไรครับแต่ว่าคุณค่าของมันนั้นต่างกันลิบลับกับการละหมาดธรรมดาธรรมดาสองละหมาดที่ซึ่งเต็มไปด้วยกับนะครับความคิดอันบรรเจิดความคิดอันอันลุ่มลึกที่คิดถึงเรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำให้พวกเขานั้นใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มากขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมเคยยกตัวอย่างแล้วแล้วละหมาดละหมาดหลายๆละหมาดของพวกเราเหมือนกับละหมาดของคนเดินทาง คนเดินทางยังไงครับหมายถึงว่าพออัลลอฮฺอักบัรของพวกเรานะครับเราก็ขึ้นรถเมล์สายสิบห้า นะครับเราเราเราก็ละหมาดไปเรื่อยๆบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็ผ่านป้ายต่างๆนะครับผ่าน ดุสิตธานีผ่านสวนลุมนะครับผ่านราชดำริ นะครับเสร็จแล้วก็วนไปทางด้านตรงด้านโน้นด้านนี้ด้านนั้นไปไปชมโน่นชมนี่เสร็จแล้วพออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ในรอบที่สองปุ๊บกลับมาอยู่ที่มัสยิดปรากฏว่าละหมาดของเราเป็นละหมาดของคนเดินทางเที่ยวชมนะครับกรุงเทพมหานครประเภทอย่างนั้นนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้อุลามะท่านหนึ่งบอกว่า ละหมาดของ ละหมาดของคนที่ฮอฟิซเนี่ยมันเหมือนกับนกกระจิบนกกระจาบ มันเหมือนกับนกที่เกาะจากกิ่งไม้หนึ่งไปสู่อีกกิ่งไม้หนึ่ง มันก็จะไปมาเรื่อยๆกิ่งไม้โน้นกิ่งไม้นี้กิ่งไม้นั้นไปกระจัดกระจายไปเรื่อยๆโดยที่มันควบคุมไม่ได้ไปตามตามอารมณ์ของพวกเรา นะครับ เรียกมันกลับมาพอรู้ตัวแล้วนะท่านบอกว่าให้เรียกกลับมาเรียกกลับพอรู้ตัวกำลังจะไปเรียกกลับมา นะครับแล้วละหมาดของพวกเราก็จะเป็นละหมาดที่เป็นละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอพระทัยอินชาอัลลอฮฺแต่ก็ฝากฝากตรงนี้เอาไว้นะครับสำหรับพวกเราทุกๆคน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ประทานทางนำ นะครับที่ถูกต้องให้กับพวกเราความรู้นะครับวิทยาปัญญาทั้งหลายให้กับพวกเราและทำให้พวกเราเข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์ได้อย่างถูกต้องนะครับและเข้าใจได้อย่างดีงามสามารถนำไปใช้ปฏิบัตินะครับและก็เป็นคุณต่อตัวเองและเป็นคุณต่อคนรอบข้างและ จะเป็นคุณต่อสังคม ต่างๆต่อไปอินชาอัลลอฮ์ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات.
آمين.
اللهم كن لوليك حجة بن الحسن صلوات الله عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله أكبر.